สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sasi earth channel ค่ะ ในวันนี้นะคะเราอยู่ในเกม
อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ
เอ่อ Among Us ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้ติดตามทั้งหลายแล้วก็มีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้มีคนหลุดไปหนึ่งคนไม่แน่ใจว่าเป็นใคร
ที่แต่แทนแทนที่จะพูดว่า แทนที่จะพูดว่ามีน้องก้าวด้วยอ่ะ
<laughs> ก็ถ้าพูดชื่อครบทุกคนก็ลำบากสีก็ขอพูดอย่างนี้ละกันอ่ะย่อยๆก็ได้มีพี่มีก้าวมีน้อง มีน้องก้าวมีพี่ปุยฝ้ายมีน้องต้นข้าวมีน้องต้นน้ำแล้วก็มีแม็กแล้วก็มีคนหนึ่ง
อ้าว
อ้าว
เดี๋ยว what
เด้งออกหมดเด้งออกหมดเลย
งั้นกดเริ่มเลยดีกว่า เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาใหม่พร้อมนะ ไป ห้าสี่ปิดไมค์ ตอนนี้คือปิดไมค์กันแล้วนะทุกคนทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงพี่แล้วแต่ว่า ถ้าเสียงพี่แปลกไปก็ขอโทษนะทุกคนช่วงนี้พี่แบบ เสียงหาย ตอนนี้ปิดไมค์กันทุกคนแล้วนะคะมาดูกันดีกว่า พี่ไปเกิดที่ห้องครัวดีกว่าแมป airship นะทุกคนมีผู้ผู้มาเล่น รอบนี้ impost สองเดี๋ยวค่อยไปปรับหนึ่งรอบหลัง พี่ได้เป็น crewmate อุ้ย มาถึงก็ปิดไฟเลยอ่ะอย่าละอย่าฆ่าเรานะอย่าฆ่า ได้โปรดอย่าฆ่าเราเลย อ่ะขึ้นมาเพื่อลงไปทำ quest ตรงนี้เอง ห้องนี้เป็นห้องปิดตายทุกคนต้องระวังต้องแอบแอบ เรียบร้อยแล้ว ทำอ้าอ้าต้นน้ำอย่าฆ่าพี่ตกใจอย่าอย่ามายุ่งหนีแล้ว พี่ว่าเก้าน่าจะลืมปิดไมค์นะ โอ้ยเดินเร็วไปหน่อยโอเคดาวน์โหลดค่ะทุกคน รอบนี้นะคะกติกาเราลืมอธิบายเลยว่ากติกาคือไงกติกาในรอบนี้ก็คือการที่เราเนี่ยจะปิดไมค์นะคะเวลาตอนการเล่นเนาะส่วนตอนประชุมเนี่ยเราจะเปิดไมค์คุยกันนะคะโดย Imposter รอบนี้จะมีสองคน ซึ่งรอบนี้เราไม่แน่ใจนะว่าพี่ได้ปิดการแบบการมองเห็นหรือเปล่าว่าใครเป็นอิมเวลาโหวตออกนะทุกคนซึ่งตอนนี้นะคะ task bar ขึ้นมานิดนึงแล้ว ซึ่งความจริงเนี่ยพี่ก็ task เหลืออีกเยอะเลยนะ อุ๊ย เจอศพ เปิดไหม
โอเคครับ
ใครเป็น imposter เจอศพที่ไหนคะ
ผมสงสัย ผมสงสัยคนที่ตามผมมาคนนึง
ขอถามหน่อยว่าเดี๋ยว
ใครอ่ะ
สงสัยสีขาว ผมสงสัยสีขาว
คนที่ เดี๋ยว คนที่เจอศพ
เดี๋ยว
เอ่อบอกว่า
แป๊บนึงนะ
สีดำ เพื่อนเหรอนะ
เฮ้ยไม่ใช่เราอยู่กับสีส้มนะเราอยู่กับสีส้ม
จริงเหรอเก้า อยู่ด้วยกันตลอดป่ะ
เดี๋ยวผมเมื่อเมื่อเมื่อกี้ผมไปเห็นมันสัญญาณมันตัดอะแล้วแล้วผมก็ไปเจอพี่เขาอยู่อยู่พอดี
ก็ไม่ได้ตลอดอ่ะ
เอ
แล้วก็
ในห้องนั้นอะ
สีส้ม
สี
ผม
ก็บอกว่าสงสัยเขาใช่ไหมแล้วแล้วแล้วพี่จะบอกนะคือสีส้มไม่เห็นพี่ทำ
พี่
quest เหรอ quest ก็ขึ้นนะ
อ๋อเวท
พี่พี่ทำ quest แล้ว quest มันขึ้นนะ
งั้นเพราะฉะนั้นเขาคิดว่าเราควรลองโหวตตามใจอะ
เวทมัน แล้ว
ทุกคนโหวตเลยนะ
เออเอา
อันนี้ตามใจเลยว่าอยากโหวตใคร
นะ
พี่ขออนุญาต
ผมเอา skip ผมสผมเอา skip โหวต
โหวตคนนี้เพราะพี่สงสัย ไม่มีใครคิดจะโหวตเหรอ
พี่อย่าสงสัยยูนิคอร์นผมไม่ชอบ
โอ้ไม่มีใครคิดจะโหวตปิดไหมค์โอเคปิดไมค์แล้วค่ะ คือพี่สงสัยหิวข้าวที่สุดเพราะถ้าสองคนนั้นอยู่ด้วยกันตลอดจริงอะหิวข้าวที่บอกว่าเพื่อนพี่เป็นมันก็น่าสงสัยนะทุกคนใช่ไหมเอ๊ะทำไมทุกคนเงียบๆว้ายสีขาวใครไม่รู้เออหวัดดีเพื่อนหวัดดีหวัดดีเราไม่ได้เป็นนะ <laughs> เขาจะรู้หรือเปล่าว่าเราไม่ได้เป็น <laughs> ขออนุญาตขออนุญาตพูดนะคะขอ
สีดำแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ขออนุญาตพูดนะคะ
สีดำแน่นอน
ขอตอบขอถ
เชื่อผม
ขอบอกหน่อยว่าถ้าใครตายแล้วห้ามพูดนะโอเค
เชื่อผมสีดำร้อยเปอร์เซ็นต์
คือพี่ตายแล้ว เพื่อนนาย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เชื่อผม ไม่ตอนนั้นเห็นเห็นสีชมพูผมเดินออกมาจากสีชมพูอะผมเดินจากขึ้นไปทำ
ไม่ใช่
quest
เพื่อนนายเดาถูกนายเก่ง
แล้วสีดำเดินไปหาสีสีชมพูแล้วแล้วเหลือแค่สองคนนั้นอะ
นายเก่งมาก
เอิม
ลองลองโหวตสีดำดูก่อนไหม
พี่ผมขอเล่าบ้าง
เก่งมากเลย
ลองโหวตสีดำดูก่อนไหม
นายเก่งมากนายเก่งไหม
ผมผมผมก็เห็นยูยูยูนิคอร์นก็ไอ้นี่เขาเป็นมิตรนะโหวตสีด
รีบโหวต
อ่ะโหวตเลยครับแต่โหวตผมผมก็โหวตอ่ะ
ยูนิคอร์น
ำผม
ผมไม่รู้นะแต่ผมเห็นคุณ
ขอเปิดขอเปิดไมค์นะตอนนี้คือความรู้สึกคือแบบดีใจมาก
เดินไปกับพี่เอิร์ธอะ
กูดใน
นี่ bye bye สีดำ
จอยครับ
Goodbye say hello มาเข้ารอบค่ะ คือจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าตอนตอนแม็กเดินออกไปใช่ไหมเพื่อน แล้วเราอ่ะไปแบบ เฮ้ย เราเป็นมิตรนะ เป็นมิตร เอือ
เออ
ตายไปเห็น
ว่าแล้วก็เห็นสีดำเดินไปหาสีชมพูอยู่ก็เลยฟันธง
เราเห็นวิญญาณสีสีสีแดงด้วย เห็นวิญญาณต้นน้ำด้วย
เราเป็น
เห็นวิญญาณน้องต้นน้ำ
เลย สาวเราเป็นมากเลย
ไป อีกสักรอบ
เราเป็นวี
ความได้ของคนพวกนายสามคนไปสอง
ปิดไมค์ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าใครจะได้เป็นอิม
นิดมาก
ขออิม impostor อ่า impostor not me อ่ะ เมียนฮอมั่งอะ quest เราอยู่แถวนี้ ไปเถอะ เราเป็นประชากรที่ดีเราต้องทำ quest ก่อนจะทำ quest ก็ต้องหาทางไปห้อง quest ไม่เอาแล้วเขางอน แวงสีดำที่สุด เพราะเขาเป็นคนฆ่าพี่ตักก่อน เขาอาจจะได้เป็นอีกก็ได้ หรือไม่ก็ ไม่ก้าวอย่าอย่านะก้าวก้าวอย่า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  เอฟก่อน ก้าวเขาไม่ได้เป็นใช่ไหม แอบแอบแอบเดินแอบเดิน เออ เอาขยะออกไป เออ เอย เออ ขยะมันก็แน่นเหลือเกินทุกคนสงสัยยาลำนี้ไม่ได้ทำความสะอาดมาเป็นเวลานาน ไว้ เพื่อน เพื่อนในในเชื่อใจได้ปะ ในเชื่อใจได้ นี่ทางนี้ทางนี้ ไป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 ด้วยกันไปด้วยกัน เราหวังว่านายจะไม่ฆ่าเรานะ โอเคเราจะรอนายตรงนี้นะ quest เราอยู่ meeting room อะ นี่คือการจะแกะ นายเรารีบไปเถอะ แม็กเราต้องรีบไปนะ แม็กนายรีบไป เราจะรีบตาม รีบไปแก้เร็วแม็ก แม็กวิ่ง อะไรแม็กวิ่ง ไปเร็ว สีดำ เจ็ด โอ เจ็ดหนึ่งเจ็ด แปดแปด สามสี่หนึ่ง สีอะไรอะทุกคนที่มันไม่ยอม ที่ไม่ยอมแก้อ่ะไอ้ sabotage ตรงนั้นอะ ไม่แน่ใจอ่ะใครจำได้มั่งอ่ะใครจำได้คอมเมนต์ตอนนี้เลยนะ หรือใครคือคนที่เล่นกับพี่แล้วสารภาพมาซะดีๆว่าไม่ได้แก้ พี่ว่าการรวมกลุ่มก็เสี่ยงนะทุกคนเสี่ยงที่จะโดนคิวอ่ะ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะ อุ๊ยนี่ quest Use อืม อืม แว่นตา โอ้ เอ๊ะทำไมมันแต่งไม่ได้อ่ะ อ๋อ ตามแบบบอเมื่อกี้ไม่เห็น เรียบร้อย เฮ้ย ทำไมขังเราอ่ะ ใครก็ได้ดูกล้องวงจรปิดอยู่นะ สูตรนี้ได้ผลเสมอทุกคน เออ ได้ผล เออสวัสดีทุกคน เราไปด้วยนะ อย่าฆ่าเรา ไม่นะไฟปิด ไม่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  ฉันจะไม่ยอมตายอยู่ตรงนี้ ไม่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  จะรีบไปเปิดไฟแกมีคนเปิดแทนละ โอเค ไป คือเรามีแผน เราจะแบบทำตัวให้น่าสงสัยด้วยการแบบเดินไปทุก ทาสเราหมดแล้ว เช็คหน่อยดีกว่า ว่าต้นน้ำทำอะไรอยู่ อ๋อ oh my god เดี๋ยว เราเราเจอศพอะ
ตรงไหนฮะ
พี่เจอศพ ตรงในห้องห้องห้องที่มันเป็นเก็บแฟ้มอะเรียกไม่ถูก
มอง
แล้วก็มีต้นน้ำเดินผ่านไป ต้นน้ำไม่น่าเห็นนะ เพราะมันอยู่ด้านล่างอะถ้าไม่สังเกตจริงๆอะ
ผมผมสงสัยสีด
อืม
แม็กตายอะใครอยู่กับต้นน้ำใครอยู่กับแม็กล่าสุดอะ
ำผมเห็น ผมผมเห็นตอนที่ ตอนที่กำลังเปิดไฟอยู่อะ เขามุดท่อขึ้นมาเลยผมว่าโหวตสีดำเหอะ
สีดำอีกแล้วเหรอ คุณมีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ
ไม่นะไม่น่าใช่สีดำทำไมสองครั้งฮะ
คุณมีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ คุณสีดำ
ผมผมผมไม่ได้เห็นเขามุดมาลงผมผมไม่ผมไม่เห็นลงเขาลงมาจากบันไดเขามุดท่อเขามุดท่อขึ้นมาเลย
เขาอาจจะเดินขึ้นมาก็ได้นะ แต่พี่สงสัยคนนึงว่ะ
ผมว่า
พี่สงสัยคนเนี้ย
สงสัยใคร
พี่คิด พี่ไม่บอกอ่ะ
พี่สงสัย
ลองคิดดูลองคิดดู
ใส่ยูนิคอร์นใช่ไหม พี่สงสัยยูนิคอร์นใช่ไหม
ไม่ พี่ว่า ไม่ต้องลองดู เดี๋ยวได้รู้เลยว่าใครเป็นกันแน่ พี่คิดว่าคนนี้น่าจะใช่ เพราะว่าเขาดูทำแบบ
โอม
เดินผ่านไปอย่างไรเยื่อใยหลายรอบ
ทำ ทำไม ทำไมสีดำไม่โหวตทำไมสีดำไม่โหวต
นั่นนึง
คุณกำลังคิดอยู่ใช่ไหมว่าใครจะรับแทนคุณ ใช่หรือไม่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs> โอเค โอเค ไม่โบยละ ไม่โบยละ
ไม่ใช่
อ่า จะโหวตใครก็โหวต แต่ต้องรอดูกันว่าสรุปใครจะออก
คิดไม่ออกอะคิดก่อนละกัน
สรุป ให้สีดำออก
เอา
หายแล้วล่ะ
มาดูกันว่าใช่ไหม พี่ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ปิดไมค์เถอะ ไม่ใช่ สงสารอ่า
ใช่ ใช่นะ
สงสารก้าวอ่ะทุกคน โอ เอ็ม จี ประตูปิด สิ ทำไมมีแค่สี่ คือเพื่อนพี่เข้ามาเฉยๆใช่ไหม แล้วก็ไม่แบบ ไม่ไม่พูดไม่คุยไม่เล่นด้วยว่างั้น บอล
พี่ใส่แมสด้วยใส่แมสด้วยหนึ่งเดี๋ยวโควิดมันระบาด
ต้องใส่เมส งั้น
แกงใส่แมสใช่ไหมพี่แกงใส่แมส
ใช่ งั้นรอบนี้เราไปกันเลยนะ ไปแบบเนี้ย ปิดไมค์เลยทุกคน
รอบนี้เราไปกัน
ตอนนี้พี่ปิดไมค์แล้วนะคะ ตอนนี้ต้องดูกันว่าสี่คนใครจะเป็นแก๊งแมสค่ะ ซึ่งพี่ไม่ชัวร์ พี่อยากเป็นอ่ะ ขอเป็นขอเป็นก็เออ มาดิคะ อ่ะ เอาเป็นว่าขอคิวเจ้า ใครก่อนดี ใครก่อนดี เอาเป็นเกิดที่นี่ เราจะวางแผนเหมือนเราไปแบบ อ๋อ ถ้าเราทำ quest มันก็จะดูน่าสงสัยถูกปะ ถ้าเราแบบ ไม่มีการ quest ขึ้น พี่ก็ <gasps> อย่าได้โปรดอย่ากดปุ่ม เพิ่งได้เป็น เพิ่งได้เป็น ได้โปรดอย่ากดปุ่มเลย ได้โปรด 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 ได้โปรดอย่ากดปุ่ม พี่ไม่ฆ่าก็ได้ ได้โปรด พี่ไม่ฆ่า พี่ไม่ฆ่า ได้โปรดอย่าไปไหน อย่าหนีพี่ไป ฮัลโหล เก้า เก้า อย่าหนีพี่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆ อย่ากดนะ อย่ากด ไม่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 นะ ไม่ไม่ไม่พี่ไม่
มุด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 ต่อหน้าผมเลยนะพี่เอิร์ธ
ขอโทษ พี่ไม่ได้ผิด โอ้ยไม่ไหวแล้วยอมก็ได้ พี่ไม่ได้ฆ่านะ
โหวตพี่เอิร์ธดีกว่า ฮ่าฮ่า
พี่จะบอกว่าพี่สารภาพไว้ว่าพี่เป็น แต่ว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจจะโดดโทษต่อหน้าทุกคนน่ะ
โดดท่อให้ผมกับสีฟ้าได้เห็นเลย
ก็ไม่อ่ะ คือเข้าใจไหมว่า พี่อะไม่
โดด
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะโดด เพราะว่าตอนนั้นไม่คิดว่าจะมาจากทางนั้นกันก็เลยโดดเลยละกัน ปรากฏว่า ต่อหน้าต่อตาเหรอ เมื่อกี้ไม่ได้ฆ่านะ
อืด
เราไม่ได้ฆ่าจริงๆ คือหลุดไปเองเฉยๆ คุณบอลกรุณาเปิดไมค์ด้วยค่ะ โห เราไม่ผิด พี่ไม่ผิดนะ พี่แค่ไม่ได้ตั้งใจโดดอ่ะ อุตส่าห์ว่าจะเนียนๆมุดไปฆ่าทีละคนอ่ะ เงี้ย
เนียนๆแต่แต่แต่พี่มาจากเอกกับ คิวเมทสองคนเนี่ยนะ
เอ่อ พี่ขอโทษ
พี่จะตามมาฆ่าผมใช่ไหมแต่ผมกดปุ่มก่อน
พี่พี่บอก รู้ไหมในคลิปอ่ะ พี่ พี่บอกว่า พี่ไม่ฆ่าก็ได้ พี่แค่เดินตาม ได้โปรดอย่าทำนะ อย่ากดนะ อย่ากด อย่ากด ถ้า ถ้าไม่เชื่อก็ไปดูในคลิปเลย
เมื่อกี้มือ
รอดูพรุ่งนี้เลย
โอเคสีส้มเยี่ยมเลย
ไปกดเลย
แซลมอน
คุณบอลกรุณาเปิดไมค์ด้วยนะคะ ตอนประชุม
อย่าง
ปิด
ทุกคน ตอนนี้พี่ได้เป็น imposter อีกแล้วในที่สุด <laughs> การกลับมาอีกรอบของข้า imposter ผู้ใส่หน้ากากอนามัยมาเพื่อผ่าตัด imposter นักผ่าตัด มาไอ้บอลมา มา เอ็งไม่รู้อะไรซะแล้วไอ้บอล ตือดืดตือ <laughs> บอลแกไม่รู้อะไรซะแล้ว <laughs> อยู่คนเดียวแบบนี้ก็โดนฆ่านะ อย่าลืมว่าอีมันคนเดียว เดี๋ยวทุกคนไม่เห็นจะสงสัยเอา ทำตัวให้โดดเด่นให้เห็นไหนก็ได้ แบบเหมือนไปทำ quest ดีกว่า Sabotage อ่าไป ให้ทุกคนไปแก้ ทุกคนไปแก้ ทุกคนไปแก้ สี่หกศูนย์โอ้ยมามาแปดสี่เจ็ดสี่เก้าแปดสี่เจ็ดสี่อุ้ยขอโทษกดผิด ขอโทษ โอเค ขอโทษ เรากดผิด นั้น มาพร้อม มาเริ่ม skill เลยค่ะ พี่เจอศพ เจอศพบอลที่ตรงระเบียงที่มันอยู่ตรงห้องใกล้อาบน้ำอ่ะ
สีดำครับ สีดำตาย
ทำไมถ้าสีดำไม่เป็นสีดำว่าจะตาย พวกคุณมีใครอยู่กับใครบ้างไหม แบบแทบไม่คลาดสายตากันเลยอ่ะ มีไหม
อ่ะ เมื่อกี้พี่สังเกตหรือเปล่ามีเฮลิคอปเตอร์อยู่ข้างนอกอันนึงอ่ะคัน ผมไม่ใช่ลำนึงอ่ะ
ไม่ได้สังเกตอ่ะ ตอนนี้เออเหมือน
ผมผมเห็นผม
เหมือนบอลไม่สำคัญน่ะเหมือน
ถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามีใคร ผมกด skip
อ่า พี่ว่าพี่สงสัยคุณ <laughs> พี่ว่านะบอลดูเหมือนไม่มีใครสนใจอ่ะ เราควรทวงความเป็นธรรมให้บอลไหม
พี่อยากจะ
อ้าว
จะไม่มีใครแบบสนใจความเป็นธรรมของบอลเลยเหรอ
มันไม่มีแล้วน่าจะไม่มี
โอเค ตอนนี้ปิดไมค์แล้วทุกคน
โอเคปิดไมค์เหมือนกัน
ถึงเวลา ที่ต้องไปทวงความเป็นธรรมให้บอลแล้ว ในเมื่อไม่มีใครสนใจบอลเราก็จะฆ่าทุกคนที่ไม่สนใจ มาดูกันว่า ต้องลุ้นกันนะทุกคนพร้อมนะ สีส้ม สีส้มทำ
พี่เอิร์ธ
สีส้ม
เห็นต่อหน้าเลย พี่เอิร์ธ
เก้าทำอ่ะ เก้า
พี่เอิร์ธทำ
เก้า
พี่เอิร์ธทำ
เก้าทำ
เมื่อกี้ผมกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ที่ผมกำลังเข้าห้องน้ำอยู่แล้วเข้ามาในห้องน้ำผมทำไมเนี่
พี่ก็เข้าห้องน้ำอยู่เก้าทำ
ย
เก้าอ่ะทำ
ผมไม่ได้ทำ
เก้าทำ
ผมกำลังเดินออกมาจากห้องน้ำแล้วพี่ไป ไอ้
<laughs> โดนเฉลย เราชนะแล้ว สารเราสารภาพเราเอง
ต่อหน้าเลยพี่
<laughs>
กำลังออกจากห้องน้ำอยู่เลยเนี่ยอยู่ดีก็มีใครมาแทงหน้าไม่รู้
รู้สึกอย่างไรบ้างเมื่อคุณโดนฆ่ากลางห้องน้ำ
แล้วพี่ พวกพี่เข้ามาในห้องน้ำผมทำไม เห็นไหมผมกำลังขี้อยู่เนี่ย
เอาฆ่าพี่อยู่เหรอ อันนี้คือหัวเราะจริง
พวกพี่เข้ามาในห้องน้ำผมทำไมเมื่อกี้
พี่ไม่ได้ตั้งใจจะเข้า พี่ก็คิดว่าก้าวแค่แบบเดินเข้ามาล้างมือเฉยๆ ล้างมือจากชักโครก
เออ so bad
ผมแค่จะเข้ามาขี้
เอ๊ะ รู้สึกอย่างไรเมื่อโดนปาดคาห้องน้ำ
รู้สึกว่าจะกลายเป็นผีเฝ้าห้องน้ำไปเลย
ฮานาโกะเหรอ บอล นายเปิดไมค์คุยหน่อยก็ได้นะ แล้วนายก็บอกความรู้สึกที่เราโดนเราปาดโดยไม่มีใครสนใจ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ส้วม
เอาแค่ที่อยู่เหรอ อันนี้คือหัวเราะจริง
พวกพี่เข้ามาในห้องน้ำผมทำไมเมื่อกี้
พี่ไม่ได้ตั้งใจจะเข้า พี่ก็คิดว่าก้าวแค่แบบเดินเข้ามาล้างมือเฉยๆ ล้างมือจากชักโครก
เออ so bad
เย
ผมแค่จะเข้ามาขี้
้ รู้สึกอย่างไรเมื่อโดนปาดคาห้องน้ำ
รู้สึกว่าจะกลายเป็นผีเฝ้าห้องน้ำไปเลย
ฮานาโกะเหรอ บอล นายเปิดไมค์คุยหน่อยก็ได้นะ แล้วนายก็บอกความรู้สึกที่เราโดนเราปาดโดยไม่มีใครสนใจ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ส้วม
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ bye bye ไปแล้วนะทุกคน